รองหัวหน้าจากหน้าปราณนท์รองนายกมนเทียในช่วงที่สองต่อไปนะครับ จากปัญหานะครับที่เด็กจบมใหม่นะฮะไม่ว่าจะจบม หก หรือว่าจบปริญญาตรีมานะฮะเตะปุ่มกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จากโพลสำรวจเนี่ยนะฮะกว่า สองแสนราย หลายล้านละหลายล้านรายไม่ได้สองแสนรายนะครับ ที่ตอนนี้นะฮะจบปริญญามาปั๊บเนี่ยนะฮะ งานเนี่ยหาไม่ได้ จริงอยู่รัฐบาลบอกว่าอาจจบปริญญาตรีเข้ารับทำงานในส่วนของราชการ หมื่นห้าพัน บาทแต่ภาคเอกชนบางส่วนบางองค์กรเนี่ยก็ไม่ได้ร่วมด้วยก็ไม่ได้แบบว่า หมื่นห้าพัน ซะกันหมดทุกคนก็ยังคงมาตรฐานที่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีบุคคลพิเศษนะคะที่จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของด้านให้บุคลิกภาพที่ดีนะคะในเรื่องของการนั่งหรือว่าการพูดต่างๆนะคะแล้วก็บุคคลที่จะมาให้คำแนะนำเนี่ยค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคือพี่ทัศนียานนะคะหรือว่าพี่ยานี่เองค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะหนูค่ะนางสาวสุธาทิพย์ทองหิงค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวณัฐวดีศรีชัยค่ะ คันรู้สึกคันโอเคค่ะ
เออค่ะก็ คือต้องขอโทษแทนพี่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้นะคะในฐานะที่พี่ยานะคะเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องอาชีพผู้ประกาศข่าวตรงนี้พี่ยามีการวางตัวในการนั่งหรือว่าบุคลิกในด้านการพูดการนั่งยังไงบ้างคะ
อืม เริ่มแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดจะพูดถึงบุคลิกภาพของผู้ประกาศข่าวหนึ่งเลยเราต้องมีบุคลิกที่มีความเชื่อมั่นเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ต้องมีบุคลิกที่เรียกได้ว่า ถ้าเกิดเราเสนอออกไปหรือว่าเราแสดงบุคลิกภาพออกไปแล้ว ทุกคนเนี่ยที่เขากำลังดูหรือว่าผู้ชมทางบ้านดูเราอยู่เนี่ยเขาต้องเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกอันดับแรก อันดับที่สองคือการพูด วิธีการพูดออกไปนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่ถ้าเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวอาชญากรรม ข่าวการเมือง ทุกคนพอเราฟังเราหรือว่าดูบุคลิกภาพของเราไปด้วยก็รู้สึกว่าเชื่อถือได้ เออ น่าฟัง เออ น่าพูด แบบนี้ก็รู้สึกว่าพอเราเหมือนกับเราเสพข่าวแล้วรู้สึกว่าอินตามไปด้วย
ค่ะ
หรือว่าจริงจังกับข่าวข่าวนั้นไปด้วย แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ส่วนเรื่องการวางตัวหรือว่าการนั่งบุคลิกภาพถ้าเอาเริ่มแรกเลยนะคะ อันดับแรกถ้าเรานั่งอย่างนี้ อ่า อย่างเนี้ยเนี่ย อันนี้ไม่ได้แล้ว เหมือนกับเป็นวาไรตี้ วาไรตี้คือเหมือนกับว่าเราพูดถึงเรื่องแฟชั่น ดารา แล้วก็จะยุกยิกยุกยิกยุกยิกตามไปได้
ค่ะ
เปรียบเทียบกับสมมุติว่าให้น้องคนนี้อ่านข่าวอาชญากรรม รถชนกันตายเนาะ เขาก็จะรถชนกันตายอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็ดูแบบว่าไม่ใช่ข่าวแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแฟชั่นโดมนะคะ มีแฟนใหม่ไปแล้ว โอ้โห หนูนึงอ่านอันนี้ได้ อย่างนี้ได้นะคะ
อุ๊ยอย่างนี้ก็ตกใจสิคะแบบเฮ้ยโดนมีแฟนใหม่ไปแล้ว
อ่า อย่างนี้ได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นวาไรตี้ ถือว่าไม่ใช่การอ่านข่าว
อ๋อ
อ๋อ
เป็นวาไรตี้ให้เรารู้สึกเฮฮาตามไปด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นข่าว
อืม
ข่าวกับวาไรตี้เราต้องแยกกันนะคะ บางทีเรามองว่าผู้ประกาศข่าวข่าวข่าวก็จะแยกกันไป ข่าวกีฬาก็บุคลิกอีกแบบหนึ่ง อย่างข่าวสังคมก็บุคลิกอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดบุคลิกที่ดีที่สุดเลยก็คือบุคลิกที่น่าเชื่อถือได้ หรือบุคลิกที่สวยงาม นั่งแบบนี้ นั่งตัวตรง นั่งตัวตรงนะคะ ตามองที่กล้อง ไม่ยอกไม่ล็อกแรกหรือว่าไม่ลุกลี้ลุกลนแบบนี้
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ นิ่งไปก็ไม่ได้ ก็ดูแบบเหมือนกับว่าเราอ่านงานศพอยู่ ไว้อะไรอยู่ อย่างนี้ก็ไม่ได้ เราต้องคือตามตามข่าวตามสคริปต์ที่ได้มา ข่าววันนี้เป็นข่าวอะไร
อ๋อ
ท่องสคริปต์มาอาข่าวแบบนี้ทำบุคลิกภาพแบบไหน มือควรจะวางแบบไหน อย่างน้องๆบางคนติด อ่า จะเข้าข่าวก็อ่า อย่างนี้ไม่ได้
เออสวัสดีค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้บุคลิกเนี่ยสำคัญ ก่อนที่เราจะอยู่บนหน้าจอหรือว่าก่อนที่จะ on air ให้คนอื่น หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านดูเนี่ย เช็คตัวเองให้พร้อมซะก่อนหน้ากระจกเป็นยังไงอะไรยังไง ไม่ใช่มานั่งจับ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 อยู่ มันก็ไม่ดี นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่จะนำเสนอหรือว่าภาพเนี่ยก่อนที่มันจะออกไป เราต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อน แล้วก็มาดูว่าเอออะไรมันพลาดไปไหมอะไรยังไงไหมอาจจะต้องมีจอมอนิเตอร์ข้างหน้า แต่ถ้าทำไม่ได้มั่นใจตัวเองทำได้ นั่งตัวตรง
แล้วถ้าเกิดพี่ยาคะแต่คือแบบประมาณว่าถ้าเมย์เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบคันจมูกเงี้ยก็จะแบบเกาอย่างเงี้ยได้ไหมอะคะคือแบบ
อืม ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการที่เสียบุคลิกภาพอย่างแรงเลย
อ๋อ
เหมือนกันถ้าเกิดเรามองดูผู้ประกาศข่าวอ่ะสามห้าเจ็ดเก้าหรือว่าช่องใหญ่ที่เรามองดูอยู่ บุคลิกภาพเขานั่งแบบดี แต่สักพักภาพตัดไปคือกำลังแคะหรือเกาอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำอะไรอ่ะมันก็ดูไม่มีมารยาทต่อหน้าสาธารณะที่กำลังดูอยู่เป็นเรียกได้ว่าอาจจะมากกว่าล้านคนก็ได้อ่าเราต้องคิดอย่างนั้นไว้ก่อน
อ๋อ
และที่สำคัญเลย น้องๆที่เรียกได้ว่าเพิ่งที่จะเป็นบุคลิกภาพเพิ่งจะมาพัฒนา หรืออยากจะออกไปนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ชั้นห้อง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่นะคะ มือบางคนก็จะกุมไปเลยจับแน่นไปเลย แน่นไปแบบนี้แล้วก็พูด สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานนะคะ เรื่องของพัฒนาบุคลิกภาพอันนี้ก็ไม่ได้ หรือบางคนก็ปั้นปั้นข้าวเหนียวค่ะที่บ้านข้าวเหนียวเยอะก็จะปั้นปั้นซ้ายปั้นขวาอ่าอย่างนี้ก็ไม่ได้บุคลิกภาพนะคะ
เป็นคนอีสาน
ไม่ใช่ว่าเราวางมือไว้ปกติ เราพูดไป อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะไม่มีอรรถรสในการฟังหรือว่าการที่จะสื่อสารกับคนดู เราก็ต้องมีมืออาจจะทำอย่างนี้นึง
ที่การออกท่าทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าทางแบบนี้สองอะไรอย่างนี้คือให้มันอยู่ในความพอดีพอดี ไม่นิ่งจนเกินไป ไม่เยอะจนเกินไปค่ะอย่างนี้
ไม่เยอะ
อย่างนี้นะคะอ่ะอย่างนี้ได้
อ๋อ
แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าวันนั้นอะเรารายงานเรื่องอะไรอยู่ พูดถึงเรื่องอะไรอยู่
อย่างนี้ทางนี้ก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพคือขึ้นอยู่กับกาลเทศะสถานที่ห่รือว่าการพูดเนื้อหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช เนื้อหา ค่ะ
อ๋องี้โอ้โฮต้องแบบอย่างนี้แล้วถ้าสมมุติว่ามีผู้ประกาศข่าวที่เขาจำเป็นจะต้องยืนในการประกาศข่าวเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าเราจะแบบจะต้องมีท่ายืนยังไงบ้างคะอยากให้พี่ยาช่วยสาธิตให้หน่อยได้ไหมคะ
ถ้ายืน ได้ค่ะก็ไปถึงท่ายืน อันนี้นั่งนะ นั่งก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากอย่างที่บอกไปนั่งเราก็แค่ทำตัวให้
อ๋อ
อ๋อ
หลังตรงไว้ เชิดไว้
ตรงค่ะ
ยิ้ม อืม แค่นี้ ทีนี้พอการยืน ยืนกันเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ พอยืนนะ เวลายืนนำเสนอข่าว อันดับแรกเลย ขา บางคนถ้าอยากให้ยืนสวยจะต้องยืนเหมือนนางงาม จริงๆแล้วอยากจะเห็นภาพขาคือพ้อยไปข้างหน้านิดนึง
อ๋อ
นิดเดียวเท่านั้นคือขาพ้อยไปแล้วก็ยืน ยืนยืนอย่างนี้ อ่ะ ยืน บุคลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนให้พี่ยาช่วยสาธิตข้างหน้าได้ไหมคะ ไปค่ะเชิญค่ะ
นี่นะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ เราก็จะมายืนพร้อมกัน อย่างที่บอกเราจะพ้อยขาไปข้างหน้านิดนึง อ่า เหมือนประกวดนางงามนะคะ แต่ว่าลักษณะของการพ้อยขาไม่ต้องแอนไปข้างหน้าขนาดนั้น เออ อาจจะแบบว่าใช้ในหลักการประกวดนางงามได้ แต่ว่าไม่ต้องแอนมาก ยืนแค่เล็กน้อย อย่างนี้นะคะ มือก็แบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตามองไปที่กล้องแค่นี้ค่ะ อาจจะดูง่ายกว่านั่งไหม รู้สึกง่ายกว่าไหม หรือว่ายากกว่า
อาจจะแบบอาจจะยากกว่าตรงที่เราจะต้อง control ด้านแบบขาด้านอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ อยากจะให้บุคลิกภาพดีต้องยืนแบบนี้ จะดูว่าเออเรามีความมั่นใจบุคลิกดี เวลาคนดูมองเราเรารู้สึกว่าเออคนนี้ทำไมสวยบุคลิกดี ถึงแม้ว่าหน้าไม่สวยแต่เราบุคลิกดีไว้ก่อนมันก็ทำให้เราดูน่าน่ามองน่าค้นหา
ค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้ อย่างที่บอกใบมือก็สำคัญ ไม่ว่าจะนั่งหรือว่าจะยืนมือสำคัญที่สุด ไม่ปั้นเยอะ ไม่กุมไว้ไม่อะไรเลย แต่ว่าให้อยู่ในความพอดีอ่าแต่ว่าถ้าอย่างน้องคนนี้อย่างสมมติว่าอยากจะเป็นวาไรตี้หรือว่าแฟชั่นดาราอาจจะต้องมีแบบ
อืม
present ตัวเอง อาจจะต้องทำไม้ทำมือนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
อย่างนี้ต้องเดินอย่างนี้ไปเลยค่ะ
อ่ะแล้วแต่สถานการณ์อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่
อย่างนี้ได้ไหมคะถ้าสมมติในเรื่องของท่าทางแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้ถ้าอ่านข่าวนี้ไม่ได้นะคะ อ่านข่าวต้องนิ่งได้อย่างเดียว
อ๋อ
นิ่งแล้วก็ใช้มือประกอบท่าทางได้นิดหน่อย แต่ถ้าอย่างนี้เมื่อสักครู่อ่านแฟชั่นได้ วาไรตี้เอ่ออย่างที่บอกไปข่าวใครตีกันทะเลาะกันตบตีแย่งผู้ชายอย่างนี้ได้ เออแต่ถ้าเป็นข่าวอย่างเราสมมุติว่าจะมานั่งอ่านข่าวอาชญากรรมแทงกันตายจะมายืนแทงกันตายไม่ได้เหมือนที่พี่เคยบอก
แทงกันตาย
คือเราจะต้องทำท่าให้นิ่งสมกับเนื้อหาที่เรากำลังประกาศอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ อันนี้คือการวิธีการยืนอ่านข่าวและการนำเสนอข่าว
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งที่อยากจะสอดแทรกเข้าไปคือการยืน สมมุติว่าเรามีการเชิญแขกเข้ามายืนข้างๆเรา
ค่ะ
การที่เรายืนกับแขก สมมุติว่าแขกเขาบอกว่ากำลังจะกล่าวถึงวัตถุประสงค์หรือรายงานต่างๆ เราไม่ยืน อย่างนี้คือการยืนไว้อะไรให้เขา ไม่
คือ
อ๋อ
สมควรนะคะ
คือยืนแบบนี้ให้ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยืนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เวลาที่แบบมีแขกผู้มีเกียรติว่าเขามามายืนอยู่ข้างๆเราอาจจะยืนแบบว่าอย่างนี้
อ่า
ให้บุคลิกภาพดี การกุมมือนะคะ เป็นบุคลิกภาพที่ไม่ดีใช้ในการไว้อาลัยเท่านั้น ต้องยืนแบบสง่าผ่าเผยแล้วก็ยืนแล้วก็ยิ้ม
แล้วอย่างการกุมมือในการประกาศข่าวคือได้ใช่ไหมคะถ้าสมมติแบบนี้
ได้ค่ะได้แต่ไม่กุมไม่ไม่กุมนานเกินไป ไม่กุมบ่อยเกินไป
อ๋อ
แล้วก็ไม่ไม่ใช้ประกอบท่าทางบ่อยเกินไป
อ๋อค่ะ
ให้อยู่ในความพอดี
คือ
มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็คืออยากจะให้พี่ยานะคะช่วยสอนให้กับเอ่อเมย์นะคะคนที่
อืม
คือ เมย์จะเป็นคนที่อาจจะแบบบุคลิกไม่ค่อยดีใช่ไหมคะในตอนนี้อยากจะให้ช่วยสอนนิดนึงค่ะช่วยสาธิตให้เมย์
อืม
มันก็กุ๊กกิ๊ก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 
ดูนิดนึง
ถ้าถ้าอย่างนี้นะคะ
มัน
เราก็ต้องนิ่งไว้ก่อน ความรู้สึกของเราคืออย่างอะ ถ้าอยากจะเอาวันนี้ พี่สมมุติว่าเป็นอ่านข่าวนำเสนอข่าวเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาอากาศหนาวตอนนี้ หนูก็จะต้องยืนวันนี้อากาศหนาว
วันนี้อากาศหนาวค่ะ
อืม อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือบุคลิกนอกจากที่จะตั้งแต่ตัวเราแล้วหน้าเราด้วย อย่างนี้อ่านแบบข่าวดาราได้เลยนะ
อืม
จริงๆ อยากจะให้อ่านสองสาวเล่าเรื่องมากเลย แต่บุคลิกแบบนี้
อีอี
สองสาวเล่าเรื่องเอง
แต่จริงๆแล้วการที่เป็นผู้ประกาศข่าวได้นอกเสียจากว่าบุคลิกเราจะดีแล้วอาจจะเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวด้วย
ค่ะ
อย่างหนูน่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวได้เพราะว่าบุคลิกภาพแล้วก็ความชอบส่วนตัวอาจจะเป็นแนวๆแบบนิ่งๆ
ค่ะ
บุคลิก character ของคนมันจะไม่เหมือนกันอย่างน้องเขาก็น่าจะไปเป็นอ่านพวกดาราแฟชั่นอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีการดูจากตรงนี้ด้วยว่าใจเราชอบอะไรกันแน่ถ้าเกิดใจอย่างน้องเขาอาจจะไม่ชอบอาชญากรรมจะไปอ่านคนค้ายาบ้าแทงกันตายก็คงจะอ่านไม่ได้อาจจะเหมาะสมในเรื่องของแฟชั่นมากกว่า แบบนั้น
หืม
เห็นไหมอ่ะเพราะว่าบุคลิกของน้องเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าอยากจะโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้ประกาศข่าวแฟชั่นจริงๆก็ต้องเก่งด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่บุคลิกลุกลี้ลุกลนอย่างเดียวต้องรู้จริงว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแฟชั่นหน้าหนาวแบบเนี้ยที่มันฮิตเนี่ยคืออะไรแบบไหนหนูก็ใส่
อืม
accent ท่าทางไปได้ประกอบกับความรู้ที่เราได้มาด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมวกต้องใส่แบบไหนเสื้อผ้ามือสองซื้อมาต้องทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อ
เออคือแบบว่าต้องรู้จริงเป็นผู้ประกาศข่าวเลยต้องรู้จริงแล้วก็ทำจริงให้ได้อย่างนี้
ค่ะ อ๋อ อืม
พอเข้าใจนะคะอย่างน้องเขาอาจถ้าถ้าถ้าไปอ่านแฟชั่นอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกเลยใช้บุคลิกแบบนี้แหละจะได้เป็น
ค่ะ
character ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะบุคลิกดีจริงๆอย่างที่พี่บอก แบบนี้เลยยืนแบบนี้
เรียนแบบนี้
มั่นใจตัวเองอืม นี้ได้ค่ะผ่านนะคะแบบนี้
สวยค่ะ
อืมประมาณนี้
สวัสดีค่ะวันนี้อากาศหนาวนะคะ
ได้อยู่ใช่ไหมคะพี่ยาถ้าแบบนี้
ได้อยู่อย่างนี้ได้ค่ะอย่างนี้ได้แบบว่าไม่ต้องแบบว่าซีเรียสหรือว่าจริงจังอย่างนี้น้องเขาก็จะได้อืม
อ๋อ ค่ะก็ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำมากมายเลยนะคะสำหรับในเรื่องของบุคลิกการวางตัวการนั่งการยืนหรือว่าจะเป็นในด้านของการพูดนะคะซึ่งพี่ยาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ให้คำแนะนำได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ยาหรือพี่ทัศนียามากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ที่วันนี้ช่วยมาให้คำแนะนำในเรื่องของบุคลิกภาพเรานะคะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์สามหกสอง
ในแต่ละครั้งที่เราได้ออกข่าวเนี้ยค่ะเราจะมีบุคลิกภาพยังไงบ้างอะคะพี่ยาพูดพูดเร็วไปก็ได้ตื้อตื้อตื้อ อ๋อ
เรียนท่านสมาชิก
เข้าใจ
ทีวีจำกัด
เข้าใจ
และ
ประมาณนี้
จอมเคเบิลทีวีจำกัด
เรา จะถามต่อไปก็ได้สองคำถามเนาะ
หากท่านสมาชิกได้เลือก
ถามอะไรต่อ
ปลัดรองนายกมนตรีในช่วงที่สองต่อไปนะครับ จากปัญหานะครับที่เด็กจบมใหม่นะฮะที่ตอนนี้นะจบปริญญามาปั๊บเนี่ยนะฮะ งานเนี่ยหาไม่ได้ จริงอยู่รัฐบาลบอกว่าอาจจบปริญญาตรีเข้ารับทำงานในส่วนของราชการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทภาคเอกชนบางส่วนบางองค์กรเนี่ยก็ไม่ได้ร่วมด้วย ก็ไม่ได้แบบว่า หมื่นห้าพัน ซะ
คือเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้คือเอา
ก็ยังคงมาตรฐานที่แบบเอายัง
ใช่ไหม
เดี๋ยวตอนแนะนำ
ทุกคนเหรอ
อะ
ทุกคนเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งตรงเนี้ยแล้วก็
ตอนนี้กี่นาทีแล้วอะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนาทีสิบสองอ่ะ
สิบเอ็ดเอง
ทำไมไม่ใส่คลิปอันนั้นไปด้วยอะ
ประมาณ
อันนี้
เอา
มึง
ตัด
นี้ออก
เบื้องหลังอะเหรอ
เออใช่
ที่แบบตอนที่พี่ยาประกาศข่าวอะ
ใส่
ก็นี่ไงใส่อยู่
อ๋อ
ใส่ปะกูมีนะกูมี
แต่ตัดตัดต่อนะแต่ตัดต่อแบบไม่
เอามา
ถ้าถือกล้องอีจ๋าถ่ายเอาเอาพี่จ๋าถ่ายเขาเห็นมึง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่หมายถึงอีกอันนึง
อีกอันนึง
ที่แบบที่ตอนประกาศข่าวที่ตอนพี่ยา จะได้เห็นเวลาคนนั่ง
คุยไม่เขียนมาจากไหนแหละมีเลขที่เลขอะไร
เขียนแล้วมึงเขียนให้กูด้วย
อันนี้คือถ่ายถ่ายนี่เลยปะถ่ายแนะนำสมาชิกเลยนะ
อ๋อมึงแท็กมาใช่ไหม